สวัสดีค่ะ พบกับ Kung Story อีกแล้วนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้ว หลังจากที่ไม่ได้เจอกันมานานมากนะคะ ร่วม สอง เดือนด้วยกันนะคะ ในช่วงระหว่างนี้กุ้งหายไปไหนนะคะ ก็คือว่ากุ้งอ่ะใช้เวลาว่างทั้งหมดนะคะ ที่กุ้งมีเนี่ยในการเย็บผ้าค่ะ ทุกคนกุ้งก็หลังจากที่กุ้งได้ลงคลิปนะคะ การเย็บผ้ากันเปื้อนนะคะ การเย็บกระเป๋าไปนะคะ เพื่อสร้างรายได้เสริมให้กับตัวเองแล้วเนี่ย อาพอกุ้งอ่ะได้ทำตรงนี้นะคะ กุ้งก็มีการโพสต์ขายนู่นนี่นั่นใน Facebook แล้วก็มีออเดอร์เข้ามาเรื่อยๆเลยนะคะ ในช่วงระหว่าง สอง เดือนที่ผ่านมาทำให้กุ้งเนี่ยได้มีรายได้เสริมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นได้จากผ้ากันเปื้อนนะคะ ได้จากกระเป๋าผ้าต่างๆนะคะ ซึ่ง จากเย็บผ้าที่กุ้งซื้อมาเนี่ยนะคะ เป็นต้นทุนของเครื่องจักรนะคะ ตรงนี้ซื้อมา สี่พัน กว่าบาทนะคะสำหรับรายได้ที่กุ้งได้นะคะ ในช่วงระหว่าง สอง เดือนที่ผ่านมาเนี่ย ก็คือกุ้งได้ค่าจักรคืนแล้วนะคะ ทุกคน คือดีใจมากนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยต้นทุนที่เราลงทุนไปกับเครื่องจักรตัวนี้เนี่ยในการเย็บผ้านะคะ เราก็ได้ทุนกลับคืนมาหมดแล้วนะคะ ซึ่งก็ถือว่าในช่วงระหว่าง สอง เดือนเนี่ยกุ้งก็เวลาว่างหลังเลิกงาน หรือแม้แต่วันหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะ วันหยุดอะไรต่างๆเนี่ยกุ้งก็จะพยายามทำออเดอร์นะคะ ทำออเดอร์แล้วก็ทำงานส่งให้ลูกค้านะคะ ให้ได้เยอะมากที่สุดนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่ากุ้งโชคดีอย่างหนึ่งทุกคนที่กุ้งมีกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ พอเวลากุ้งขายอะไรเนี่ยรายได้หลักนะคะ ก็คือการโพสต์ขายใน Facebook นะคะ พอกุ้งโพสต์อะไรไปเนี่ยเพื่อนๆใน Facebook เนี่ยค่อนข้างที่จะช่วยเหลือนะคะ ช่วยสนับสนุนกุ้ง ช่วยซื้อช่วย support นะคะ มันก็เลยทำให้กุ้งเนี่ยมีรายได้เสริมจากตรงนี้เข้ามานะคะสำหรับเพื่อนๆนะที่ทำเหมือนกุ้งนี่แหละ ก็คือหลังจากที่เขาเห็นกุ้งโพสต์ขายนะคะ ใน Facebook ทำ YouTube อะไรพวกนี้แล้วเนี่ยเขาก็ไปทำใน Facebook บางคนก็ได้รับ กระแสที่ดีเนาะ ส่วนอีกคนนึงก็ ขายไม่ได้บ้างนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็อยากจะเป็นกำลังใจเนาะให้ทุกให้กับทุกคนที่กำลังทำอยู่นะคะ ให้มีกำลังใจสู้นะ แล้วก็หาหนทางนะคะ หาหนทางในการขาย บางคนเนี่ยขายไม่ได้ใน Facebook นะคะ ตอนนี้นะ ที่กำลังเขาเรียกว่ากำลังฮิตกำลังเป็นเป็นจุดอีกจุดหนึ่งที่แม่ค้าออนไลน์ใช้นะคะ นั่นก็คือการขายผ่าน TikTok นั่นเองนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ลองขายดูแล้วใน Facebook ไม่ประสบความสำเร็จนะคะ ลองหันไปขายใน TikTok ดู นะคะ แต่ว่าใน TikTok เนี่ยมันอาจจะต้องอาศัยการโพสต์เขาเรียกว่าเหมือนถ่ายคลิปสั้นๆ ไม่ว่าจะเป็นสตอรี่ระหว่างเราเย็บผ้านะคะ ระหว่างแพ็คของนะคะ การใช้ อ่าเขาเรียกว่าเหมือนเป็นมันดีอย่างหนึ่ง TikTok อ่ะมันดีตรงที่ว่าเวลาเราโพสต์ขายอะไรเนี่ยเราเราสามารถที่จะใช้เพลงหรือว่าใช้คำพูดที่มันมีคนทำอยู่แล้วเนี่ยมาเป็นคอนเทนต์มาเป็นอ่าเขาเรียกว่าเสียง sound เนาะในการทำคลิปของเราลง TikTok ตรงนี้ได้ซึ่งคลิป sound ตรงนั้นเนี่ยให้เลือกไปคลิป sound ที่เหมือนมีคนเอามาทำนะคะเอามีคนมาเอาใช้เสียง sound ตัวนี้มาทำแล้วนะคะแล้วก็เป็นเสียง sound ที่พอพอเสียง sound ตัวนี้ที่มีคนเอามาใช้แล้วเนี่ยพอมันมีคลิปเราอ่ะที่มันอยู่ในเสียง sound ตัวนี้เนี่ยพอคนเขาเลื่อนดูใช่ไหมเราอ่ะก็จะไปเจอนะคะเราก็จะอยู่ในกลุ่มของกลุ่ม sound ตัวนั้นด้วยนั่นเองนะคะฉะนั้นแล้วเนี่ยการเลือกเสียง sound ไม่ว่าจะทำด้วยตัวเองเสียง sound ของตัวเองหรือว่าดึงเสียง sound ที่มันมีอยู่แล้วใน TikTok เนี่ยดึงมาใช้นะคะก็จะช่วยนะทำให้อ่าคลิปของเราเนี่ยน่าสนใจแล้วก็มีคนที่จะค้นหาคลิปเราได้เจอนะคะเจอง่ายมากขึ้นนั่นเองนะคะแต่ว่าถามว่ากุ้งเนี่ยได้ลองทำลง TikTok หรือยังนะคะก็คือยังไม่ได้ลองทำแต่ว่ากุ้งก็มองๆเอาไว้อยู่เนาะว่าเออถ้าเรามีเวลานะคะ กุ้งก็อยากทำลง TikTok ด้วยนะคะแต่ว่าด้วยความที่ตอนนี้เนี่ยแค่กุ้งโพสต์ขายใน Facebook นะคะก็เย็บไม่ทันแล้วทุกคนนะคะก็เลยยังยังไม่ได้อ่าไปถึงเลเวลที่จะเอาลง TikTok นะแต่ว่าก็คิดเอาไว้อยู่เหมือนกันว่าวันใดวันหนึ่งที่เราพอมีเวลานะคะเย็บของเป็นสต็อกนะคะเราก็จะเอาไปลงใน TikTok นะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยคือกุ้งก็เย็บผ้านะคะ ตามออเดอร์นะคะก็คือลูกค้าสั่งมานะ แบบนี้แบบนี้กุ้งก็เย็บตามนะคะเย็บให้เขาตามที่เขา request มาหรือว่าขอมานั่นเองนะคะเดี๋ยวกุ้งจะขึ้นภาพงานตัวอย่างให้ดูนะคะว่างานที่กุ้งขายจะเป็นแบบไหนนะคะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ก็คือจะเป็นประมาณนี้นะคะทั้งหมดนะคะ ด้วยความที่ทำไมถึงไม่อัดคลิปในส่วนของเวลาการทำนู่นนี่นั่นในตรงนี้ลงใน YouTube ด้วยเพื่อที่จะให้เพื่อนๆได้เห็นว่าเราอะมีเย็บผ้าแบบนี้แบบนี้นะคะก็คือ เอ่อด้วย ด้วยลายผ้านะคะด้วยลายผ้าที่กุ้งเย็บเนี่ยอาจจะมีในเรื่องเกี่ยวกับลายลิขสิทธิ์นะคะอาจจะมีในเรื่องเกี่ยวกับลายที่เป็นลายลิขสิทธิ์กุ้งก็เลยไม่สามารถที่จะนำลงได้นะคะแต่ว่าก็ถ้าถ้าถ้ามีลายที่ เอ่อที่มันไม่ติดลิขสิทธิ์นี่ก็ก็เขาเรียกว่าก็ไม่ไม่มีเวลานะคะไม่มีเวลาที่จะถ่ายคลิปแล้วก็ตัดคลิปลงนั่นเองนะคะก็คือในวันนี้เนี่ยที่ที่ได้มาอัดคลิปนะคะก็คือครบสองเดือนด้วยแล้วก็วันนี้นะคะก็เป็น วันแม่นะคะวันแม่วันที่สิบสองสิงหานะคะกุ้งก็เลยได้ถือโอกาสนะคะในช่วงเวลานี้เนี่ยก็ได้โทรไปหาคุณแม่นะคะโทรไปหาแม่แล้วก็อวยพรนะคะวันแม่ต่างๆแล้วก็ด้วยความที่สถานการณ์มันไม่ค่อยดีเนาะหลายๆคนน่าจะไม่ได้กลับบ้านไปหาคุณแม่กันนะคะในช่วงวันหยุดแบบนี้นะคะรวมถึงตัวกุ้งด้วยนะคะก็คือไม่ได้กลับไปหาแม่นะคะเพราะว่าติดโควิดนะคะแล้วกุ้งอยู่ปราจีนเนี่ยเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นพื้นที่สีแดงเข้มนะคะก็เลย ชะลอการเดินทางต่างๆลงนั่นเองนะคะ ก็เลยไม่ได้เดินทางกลับไปหาแม่เนาะ พูดถึงว่าวันแม่นะคะ ทุกๆคนก็มักจะมีสตอรี่เรื่องราวของคุณแม่นะคะ อย่างแม่กุ้งเนี่ยก็มีเรื่องราวนะคะ ที่ท่านได้เล่าให้ฟังว่าตอนแต่ก่อนเนี่ยแกลำบากมากนะทุกคน แกลำบากมากเลย แล้วทีเนี้ยกว่าที่แกจะได้สบาย เช่นเช่นทุกวันนี้นะ แต่ก็แต่ก็ไม่ได้ถือว่าลำบาก แต่ว่าก็ไม่ได้ถึงกับว่าสบายแบบใช้ชีวิตเลิศหรูอะไรมากนะ แต่ว่าเมื่อเปรียบเทียบกับสมัยแต่ก่อนที่แม่เป็นเด็กเนี่ย ก็ถือว่าตอนนี้แม่ก็มีความสุขมากขึ้น มีชีวิตที่สบายมากขึ้นนะคะ กุ้งเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยแม่ชอบเล่าเนาะ ชอบเล่าประวัติ ชอบเล่าเรื่องราวของแม่ว่าแต่ก่อนแม่เป็นยังไงอะไรยังไง เล่าให้ลูกหลานฟังนะคะ กุ้งก็เช่นเดียวกันนะ ครอบครัวกุ้งก็เป็นครอบครัวที่ค่อนข้างลำบากนะคะ ทุกคน ค่อนข้างลำบากเลย แล้วก็แม่กุ้งเนี่ยสมัยแต่ก่อนนะคะ ก่อนที่จะมีกุ้งเนี่ยก็คือตอนเด็กๆแม่เล่าให้ฟังเนาะ แม่เล่าให้ฟังบอกว่าตอนเด็กๆเนี่ยแม่เรียนจบแค่ปสองนะคะ จบแค่ปสอง เรียนไม่จบปสี่เลยนะทุกคน ยายก็ให้แม่เนี่ยไปอยู่กับเจ๊กนะคะ เจ๊กเนาะ แล้วเพื่อที่จะให้คุณแม่เนี่ยทำงานอยู่กับเจ๊ก แล้วก็ค่าจ้าง ค่าแรง ค่าข้าวสารนะคะ ที่เขาใช้เป็นค่าจ้างในตัวของคุณแม่เนี่ย ยายนะคะ ก็จะมาเอานะคะ มาเบิกข้าวสารบ้าง มาเบิกเงินบ้าง แม่เล่าให้ฟังว่าตอนสมัยเด็กๆเนี่ยแม่ลำบากนะคะ แล้วก็เป็นเหมือนเสาหลักของครอบครัวนะคะ เพราะว่ายายเนี่ยให้ให้แม่เนี่ยไปอยู่กับเจ๊กเพื่อที่จะอ่าไม่ว่าจะเป็นรายได้ต่างๆเนี่ยก็คือจะหวังพึ่งจากแม่นะคะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยด้วยความที่แม่เนี่ยแม่กุ้งเนี่ยบอกว่าแม่ดีดีตรงที่แม่เป็นคนที่ใฝ่ใฝ่ความรู้นะ ใฝ่ความรู้อยากรู้อยากเห็นอยากที่จะอ่ามีพอมีโอกาสแม่ก็จะไม่ทิ้งโอกาสนั้น แม่เล่าให้ฟังว่าในช่วงหนึ่งเนี่ยอ่าด้วยความที่ไปอยู่กับเจ๊กนะคะ เจ๊กเนี่ยเขาก็สอนลูกเต้าเขาเนาะให้เรียนหนังสืออ่านเขียนหนังสือนู่นนี่นั่น แล้วแม่ก็แอบไปฟังบ้าง แอบไปดูบ้างนะคะ แล้วก็ในช่วงระหว่างนั้นเนี่ยมีหนังสือการ์ตูนการ์ตูนแม่ก็อ่านนะคะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าแม่กุ้งไม่ได้เรียนหนังสือนะ แต่ว่าท่านก็อ่านได้เขียนได้นะคะ ที่มันเกิดจากความใฝ่รู้นะคะ ความที่ไม่หยุดนิ่งของแม่นะคะ แล้วก็เมื่อมีโอกาสแม่ก็จะไขว่คว้าโอกาสนั้นไว้ ถึงแม้ว่าโอกาสนั้นเนี่ยไม่ได้เดินมาหาแม่หรอก แต่ว่าแม่เป็นคนที่เดินไปหาโอกาสตรงนั้น พอมีช่องว่าง ไม่ว่าจะเป็นอย่างไปอยู่กับเจ๊กเนาะ ก็คือทำงานนู่นทำงานนี่พอมีเวลาว่างนิดๆหน่อยๆ หรือแม้แต่ทำงานไปหูเนี่ยได้ยินเขาสอนการบ้านลูกนะคะ สอนหนังสือลูกเนี้ยแม่ก็จะเป็นคนที่พยายามจดจำนะ แล้วก็พยายามใฝ่รู้ที่จะเรียนรู้ตรงนั้นนะคะ แม่กุ้งอ่ะเป็นคนที่ ลำบากนะลำบากมาตั้งแต่เด็กพอ พอเขาเรียกว่าพอ อายุนะคะพอเริ่มเป็นสาวแม่ก็ ไปตักน้ำนะคะขายของเดินไกลๆเป็นหลายกิโลนะคะหาบ หาบหาบของขายอะไรอย่างเงี้ยนะทำให้ชีวิตแม่ค่อนข้างที่จะเป็นช่วงเวลาที่ไม่ว่าจะเด็กจนถึงเวลาสาวเนี่ยเป็นช่วงที่ค่อนข้างลำบากนะคะเป็นช่วงที่ค่อนข้างลำบากแล้วทีนี้แม่กุ้งอ่ะมักจะสอนให้กุ้งอ่ะ เอ่อเขาเรียกว่า ใฝ่รู้แล้วก็เป็นคนที่ให้อดทนนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือด้วยความที่แม่เราอ่าให้เราได้รู้ว่าความลำบากตรงเนี้ย มันเป็นยังไงเขาก็เลยไม่อยากให้ลูกต้องลำบากนะคะในหลายๆเรื่องราวไม่ว่าจะจากพ่อก็ดีหรือว่าจากแม่ก็ดีเนี่ยมันทำให้เป็นกำลังใจนะคะกำลังใจให้กับกุ้งเนี่ยให้กุ้งได้ต่อสู้นะคะทุกคนแล้วก็เขาเรียกว่า เออ คือกุ้งอะเรียน เรียนจบปริญญาตรีหรือแม้แต่ ทำงานหาเงินเก็บเงินเนี่ยก็เพื่อที่จะ ให้พ่อกับแม่สบายนะคะฉะนั้นแล้วเนี่ยทุกถ้อยคำของพ่อของแม่กุ้งเนี่ย กุ้งจะมักเอามาเก็บนะคะใส่ใจไว้เสมอว่า เราจะต้องสู้นะเราจะต้องอดทนเพื่อพ่อ เพื่อพ่อกับแม่นะคะให้พ่อแม่เราสบาย แล้วกุ้งก็เป็นลูกสาวคนเดียวเนาะแล้วก็เป็นคนที่เรียนสูงที่สุดนะคะในครอบครัวกุ้งก็ เอ่อเขาเรียกว่าเป็นเสาหลักของครอบครัวเลยก็ว่าได้นะคะแล้วก็โชคดีที่กุ้งได้ทำงานนะคะปัจจุบันเนี้ย กุ้งก็ได้ทำงานที่บริษัท เอกชนนะคะที่ค่อนข้างที่จะมั่นคงนะคะทำให้กุ้งได้มีรายได้นะคะรายได้ที่มั่นคงไปด้วยนะมันก็เลยทำให้กุ้งมีบ้านมีรถนะคะมีเงินเก็บมีทองมีทองมีทุกอย่างที่กุ้งอยากได้รวมไปถึงนะคะเงินที่ส่งไปให้ทางครอบครัวนะคะก็ไม่ลำบากนะคะ ถึงแม้ว่าสิ่งหนึ่งที่กุ้งอ่ะอาจจะทำให้พ่อแม่ลำบากอยู่บ้างนะคะก็คือการที่กุ้งอ่ะมีลูกเนาะ กุ้งมีลูกแล้วกุ้งก็เอาไปให้ท่านเลี้ยงนะคะซึ่งต้องบอกก่อนว่า ด้วยความที่เราเป็นคนต่างจังหวัดกุ้งก็เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ย ก็น่าจะมีโมเมนต์เดียวกันนะคะก็คือให้ตากับยายหรือว่าปู่กับย่าเป็นคนเลี้ยงลูกให้กับเราเพื่อที่จะเราเนี่ย จะได้ทำงานนะคะให้สบาย เขาเรียกว่าทำงานให้แบบเต็มที่อ่ะเออตรงนี้นะคะกุ้งเชื่อว่า ตายายปู่ย่าก็หลายๆคน support ตรงนี้รวมไปถึงพ่อแม่ของกุ้งเองด้วยนะคะก็คือซับท่าน support ตรงนี้ด้วยความที่ท่านบอกว่า ท่านอะ ไม่มีนะคะพ่อแม่กุ้งไม่มีเงินไม่มีทองไม่ได้มีทรัพย์สินอะไร support กุ้งนะคะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่ว่ากุ้งอยากได้อะไรอยากซื้ออะไรท่านก็จะให้กุ้งหาเองนะคะสิ่งเดียวที่ท่านบอกกุ้งว่า ท่านสามารถช่วยช่วยได้นะคะสำหรับตัวกุ้งคือการได้เลี้ยงลูกนะคะ เลี้ยงลูกให้กับกุ้งได้ทำงานหาเงินนั่นเองนะคะแล้วท่านก็พื้นฐานเป็นคนรักเด็กนะคะ ทุกคนพ่อกับแม่กุ้งเนี่ยเป็นคนที่รักเด็กมาก ท่านก็เลยค่อนข้างที่จะมีความสุขนะคะ กับการที่ได้อยู่กับลูกกับหลานนะคะแล้วก็ความโชคดีอีกอย่างหนึ่งของกุ้งก็คือว่า กุ้งมีลูกที่ค่อนข้างเลี้ยงง่ายนะคะ ตากับยายบอกว่าพ่อของแม่กุ้งอะเนาะเขาก็บอกว่าลูกของกุ้งทั้งสองคนเนี่ยก็คือค่อนข้างที่จะเลี้ยงง่ายนะคะแล้วก็เลยถึงว่าเป็นความโชคดีที่เขาเรียกว่าพ่อกับแม่เนี่ยถึงแม้ว่าจะมีบ่นบ้างเหนื่อยบ้างแต่ท่านก็กลับมีความสุขนะท่านบอกว่าท่านมีความสุขกับการได้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานตรงนี้นะคะมันทำให้ท่านมีโมเมนต์มากขึ้นนะท่านมีช่วงเวลามากขึ้นนอกเหนือจากการกินข้าวอยู่บ้านเฉยๆเลี้ยงไก่เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยการที่ได้พูดคุยกับลูกกับหลานมันทำให้ชีวิตของท่านเนี่ยไม่เงียบนะคะทำให้ชีวิตของท่านมีสีสันนะคะได้บ่นได้ด่าได้ว่าบ้างเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้เหมือนกับว่าชีวิตของท่านได้มีอะไรเข้ามาในชีวิตบ้างนะคะที่มันแบบไม่จำเจไม่ซ้ำซากตรงนี้นะคะท่านก็ค่อนข้างที่จะมีความสุขกับการเลี้ยงหลานตรงนี้นะคะฉะนั้นแล้วเนี่ยวันแม่ปีนี้นะคะกุ้งก็มาบอกเล่าเนาะ <laughs> มาบอกเล่าเรื่องราวชีวิตนะคะของคุณแม่ของกุ้งเบื้องต้นนะแบบว่าคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นะคะที่กุ้งได้มีทุกวันนี้ก็เพราะคุณมีคุณแม่ที่ดีที่คอยสั่งสอนนะคะแล้วก็รวมไปถึงเขาเรียกว่ากำลังใจที่สำคัญของกุ้งที่กุ้งมีวันนี้ได้นะคะก็คือกำลังใจจากคุณแม่คุณพ่อนะคะกำลังใจจากครอบครัวนั่นเองนะคะทำให้กุ้งสู้ไม่ว่าจะเจออุปสรรคอะไรก็แล้วแต่ในชีวิตนะคะดูท่านเป็นตัวอย่างว่าท่านเนี่ยลำบากมาขนาดไหนท่านสู้มาขนาดไหนแล้วเมื่อไหร่ที่เราท้อเนี่ยถ้าเราคิดถึงคำพูดหรือว่าคิดถึงท่านกำลังใจของเรามันจะมาเติมเต็มให้เราแบบฉันต้องสู้เพื่อครอบครัวของฉันนะคะกุ้งก็เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็จะมักที่จะเวลาท้อหรือว่าเวลาที่หมดหวังสิ้นหวังถ้าเมื่อไหร่ที่คิดถึงพ่อถึงแม่ก็มักจะฮึดนะมีกำลังใจฮึดสู้กันขึ้นมากันเลยทีเดียวนะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะเนื่องในวันแม่เนาะกุ้งก็เลยมาบอกเล่าเรื่องราวของคุณแม่ให้ฟังด้วยแล้วก็บอกว่าในช่วงเวลาที่หายไปสองเดือนกุ้งหายไปทำอะไรบ้างนะคะก็จะเป็นประมาณนี้เนาะโอเคค่ะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะคะคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย